เบิ่งเด้อพี่หยังพี่น้อง ลองกองรักเด้อพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกน้องสาวเอามาให้เนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มามันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย มันก็ เบิ่งเด้อ เนื้อก็ขาวๆเนาะ ใส่เก็บมาเนี่ย ก็ออก อมเปรี้ยวหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิโลกับกิโลละ30 บาทพี่น้อง ลองกองถ้าอีเป็นเดือนหน้านี่จะ โลละ10 บาท15 บาทเนาะ เบิ่งได้พี่น้อง งามอยู่แล้วเนาะ หน่วยไม่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่า หวาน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  หวานขนาดพี่น้อง เบิ่งเด้อ ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่ อย่างหนึ่งพี่น้องก็ เงาะหลาย มังคุดก็หลายเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ ลองกองก็เริ่มแล้ว เริ่มสิ เข้ามาในท้องตลาดแล้วเนาะตามตลาดนัดต่างๆก็คือนั่นแหละ30 40 บาท30 บาท บ่าวภูไทไปเบิ่งเนาะ เมื่อวานนี่ก็30 บาท แต่ว่ามันไม่ค่อยหวานปานใดพี่น้อง มันก็แล้วแต่เนาะ มันก็ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ บ่บอกอย่างมื้อนี้ เว้าเรื่องลองกองอย่างเดียวพี่น้องกินอย่างเดียว แซ่บพี่น้อง หวานหวาน อันนี้ก็ทำกะ โอ้ เนื้องามอยู่พี่น้องเนื้องามอยู่ ใส่ปิ้งเลย แซ่บอยู่พี่น้อง วิธีการเก็บลองกองเนาะก็คือเก็บแล้วก็ให้มันข้ามคืนเนาะ พอให้มันข้ามคืนแล้วก็ เอาไว้ คืนหนึ่งพี่น้องให้ ก้นมันนี่นะให้มันหายนั้น หายสดอะนะ มันสิคือ คนทางผีเขาว่า มันสิลืมต้นเนาะให้มันลืมต้นซะก่อน มันจั่งสิหวานเนาะถ้าเก็บมาแล้วนี่ มันสิส้มอมส้มมันบ่แซ่บพี่น้องมันต้องให้คืนหนึ่งหรือว่า2 คืน ถ้าคืนที่2นี่สิ หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง ขนาดคืนแรกนี่ก็ยังหวานเนาะ หวาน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 พี่น้อง ทั้งเบิร์ดเนี่ยก็มา4-5 โลอะไรพี่น้องเอ้ยน้องสาวเอามาให้เนาะ เริ่มสิหลายแล้วเดี๋ยวนี้ เรื่อง ผลไม้เนาะ อันทุเรียนก็เริ่มสิซาซาลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มาแรงก็คือ เงาะ ลองกองมังคุดเดี๋ยวนี้หลายพี่น้องเอ้ยเงาะ โลละ5 บาทแล้วพี่น้องบ้านบ่าวภูไทนะ แล้วลองกองนี่ก็ประมาณโลละ5 บาท10 บาท มังคุดเนาะ โลละ5 บาท10 บาทพี่น้องเอ้ย อย่าทางกิน บ่ต้องไปโป๊ะพี่น้องบ่าวภูไทว่านะ ซื้อกินดีกว่าเนาะ ก็เป็นการซ่อยหรือเช่าโซนไปในตัวพร้อมด้วยพี่น้อง เฮาจะปลูกหลายถ้าสิ่งที่ปลูกหลายมันก็ถือ ตามจำนวนคือว่าล่ะของออกมาหลายมันก็ถือเนาะ แบบเฮาก็เป็นการอุดหนุนของชาวสวนเนาะ เฮาอะ โอ้พี่น้องมากินต่อกินต่อ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ไม่ได้ขึ้นอะไรกินอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ย ถ้าเป็นมื้ออื่นนี่สิหวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้กำลังอมเปรี้ยวหน่อยๆเนาะ มื้อนี้บ่าวภูไทก็พอถึงนี้นะครับ สวัสดีครับ